ากพึ่งานกันด้วยนะครับไอเอสาวทำยินกลาแปลงน้องใหม่ครับ0 8 1 8 7 6 5 3 0ครับเปิดโทรติดต่องาน เป็นรอบเมาขอ,ของนะครับคุณตาชายพรมบุตรนะ